เขาไม่เห็นดอกเขาไม่เห็นหน้าดอก สวัสดีนะครับ วันนี้รู้สึกว่างวดที่ผ่านมานี่ได้ ตัวไหนนะเขาไม่จำหน้าไม่ได้ดอกงวดที่แล้วตัวไหนนะเจ๊ตัวไหนเจ๊ นิดนึงนิดนึง
15
15ตัวเดียวเลยงวดที่แล้ว15มาจากไหน
เห็นบอกนั่นเดว่าออกยอดล่าง
อ๋อฝันนะ
3 งวดก่อน
อ๋อตามเลขงวดก่อนแต่ว่างวดนี้ชอบตัวไหนงวดนี้
83
83โอ้83งวดที่ผ่านมานี่เขาอันเด้แต่ว่างวดนี้คือนี่ฝันนี่พี่
ชอบ
ฮะ
ชอบ
ชอบ83ถูกทุกงวดนะครับนี่คนอยู่ด้านหลังผมนี่ถูกทุกงวดจริงๆนะครับท่านผู้ชมถูกทุกงวดเลยก็ดูเดี๋ยว83เนี่ยผมตามอยู่นะผมตามอยู่คอยดูว่างวดนี้จะเป็นยังไง83 38แต่วันนี้มางานขาวดำนะครับคุณยายแกเสียอายุ88ปีนะครับ88อายุ88เลขฝาโลงเราเลขอะไรนี่
03
03
031
เลขฝาโลงนะครับฝาโลงคุณยายเนี่ย031นะครับ031ถูกทุกงวดนะครับใครอยากถูกด้วยข้างหลังผมเนี่ยงวดนี้ให้38 38ใครชอบนะครับ
ใช้รถ
38อ่ะ งวดนี้ขอท่านผู้ชมเฮงเฮงนะครับ38 38 83โดยชอบอายุคุณยายนะครับก็88ปีนะครับ88เลขฝาโลง103นะครับ103ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนหาตัวเลขนะผมหาด้วยผมก็ซื้อด้วยนะครับผมก็ไม่ได้ทราบนะครับว่าเลขมันออกตัวไหนนะครับแต่ว่า พี่ที่อยู่ด้านหลังในแกถูกทุกงวดเลยนะครับถูกทุกงวดเลยอันนี้เรื่องจริงนะครับถูกทุกงวดเดี๋ยวงวดนี้จะลองนำไปลุ้นดูนะครับเพราะว่ามันเลข แล้วเราก็ต้องไปดูด้วยนะครับว่าเลขสูตรเนี่ยมันตรงตัวไหนนะครับตรงตัวไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับ8338แล้วก็คุณยายอายุ88ปีนะครับเลขฝาโลง103ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับงวดที่จะมาถึงนี้